สำหรับ
สายน้ำแห่งชีวิต
สายน้ำแห่งชีวิตสวยมาก
ท่านว่าที่วัฒนธรรมได้จังหวัดหรือยัง นี่ครับมาด้วยกันครับเราต้องสืบสานด้วยกันเนาะทางวัฒนธรรมเนาะ
ณ ลานประติมากรรมพญาอนันตนาคาธิบดีนะคะพบ
เราได้มีการประชุมนะครับหารือ ยกระดับงานประเพณีในแต่ละอำเภอให้เป็นงาน ที่มีความสำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่ในระดับจังหวัด วันปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะครับปีแรกที่ เราได้ร่วมกันบูรณาการอย่างแท้จริงโดยเฉพาะส่วนราชการในระดับจังหวัดแล้วก็ ในระดับอำเภอนะครับทำยังไงจะขยายในแนวในวงกว้างมากขึ้นนะครับมาเชียงคานก็มาเที่ยว ที่ปากชม มาเชียงคานก็ไปเที่ยวที่ บ้านนาบานาดทำไมไปบ้านท่าดีหมีไปสกายวอล์กนะครับไป ดู ที่ภูทอก มาปากชม มาดูวิถีชีวิตมาล่อนทองวันนี้เดี๋ยว
สายน้ำแห่งนี้นะครับเมืองแห่งนี้นะครับมีเสน่ห์เหลือเกิน คำว่ามีเสน่ห์เหลือเกินในที่นี้ไม่ได้กล่าวเกินความจริง นะครับใครได้ลองมานั่งอยู่ที่ปากชมวันหนึ่งสองวันเนี่ยท่านจะเห็นแล้วก็จะหลงไหลนะครับในมนต์เสน่ห์ของความเรียบง่าย ความเงียบสงบของเมืองนะครับตัวองค์พญานาคแห่งนี้นะครับก็เป็นฉากหนึ่งของหนังเรื่องร่างทรงมาแล้วเห็นไหมครับในความดังของมนต์เสน่ห์ต่างๆเนี่ยพวกเราอาจจะทราบบ้างไม่ทราบบ้างไม่เป็นไรแต่ผมเชื่ออย่างนี้ว่าเรามีของดีอยู่แล้วเรามีจุดชมวิวสวยๆของภูหออยู่ใกล้ๆรถขึ้นถึงนะครับเพียงแต่อาจจะต้องปรับนิดหน่อยตรงภูหอห้านายตรงนี้รถขึ้นถึงเลยครับเห็นวิวเมืองปากชมได้สวยงามนะครับไม่ต้องเดินเหนื่อยนะครับปรับทัศนียภาพข้างบนให้สะอาดสะอ้านดูสะอาดตาเรามีภูลำดวนนะครับที่จุดชมทะเลหมอกสกายวอล์กคนจนนะครับที่จะรองรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าคุณจะมาดูหมอกเช้าหรือมาดูพระอาทิตย์ตกในตอนเย็นเห็นไหมครับแล้วมีหาดคัมภีร์ที่เป็นจุดเล่นน้ำ ในหน้าร้อนอย่างนี้เป็นต้นเรามีความหลากหลายเรื่องวัฒนธรรมเรามีปากน้ำชมถ้าใครขับผ่านนะบางคนอาจจะไม่สังเกตนะครับผมแวะไปถ่ายรูปบ่อยมากตรงนี้ใกล้ๆเอง นะครับยิ่งถ้ามีเรือ ล่องออกไปนะครับในช่วงจังหวะที่ดีๆมันจะเป็นภาพที่สื่อโดยเฉพาะท่านนายอำเภอท่านเล่นโซเชียลเนี่ยผมว่ามันมีมุมมองมันมีมิติด้านทั้งวัฒนธรรมในเรื่องของการท่องเที่ยวของปากชมที่หลากหลายจริงๆเรามีร้านกาแฟเปิดใหม่อยู่หลายร้านเยอะแยะใช่ไหมครับเพราะงั้นแล้ว ผมว่าไม่น่าเป็นห่วง นะครับ เรามีงานประเพณี2งานงานลอยกระทงงานเทศกาลกินปลา สังเกตไหมฮะเงินมันจะไหลผ่านบ้านเราตลอดเลยตั้งแต่เชียงคานไปหาสังคมนะทำอย่างไรเราถึงจะดักเงินของนักท่องเที่ยวไว้ในบ้านเราให้ได้ นะครับ เรามีคุณแม่เมื่อสักครู่เอาขนมจีนขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ท่านเลยนะครับเอาขนมจีนอบแห้งมาให้แล้วก็เอาไปปรุงน้ำยาหลากหลายรสชาติที่กลมกล่อมมากเรามีไวน์ชื่อว่าวิมานของดีของปากชมอยู่ที่นี่เห็นไหมครับวันนี้ต้อง <laughs> ถามทางนี้ครับ <laughs> นะครับนะฮะ เห็นไหมฮะเรามีของดีเยอะนะครับเคยเอาหนุ่มอนุวัฒน์ จัดให้มาลงทำเป็นมุมเล็กๆอยู่กลางเกาะแม่น้ำโขงนะครับตรงนี้เป็นจุดขายเรื่องของการท่องเที่ยวกลางแม่น้ำโขง นะฮะพูดแค่นี้เห็นไหมครับร้อยเรียงยังไม่จบ นะฮะเอาไว้มีโอกาสก็คงจะมานั่งหารือกับคนในพื้นที่นะครับว่าเราจะขายมิติการท่องเที่ยวได้อย่างไร เรื่องปฏิทินท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันนะครับสองงานนี้นะครับตอนนี้ยังเป็นระดับท้องถิ่นอยู่ ผมเชื่อมั่นว่าถ้าเราพัฒนาการจัดงานดีๆในอนาคตอันไม่ไกลมากนักจะส่งให้จากงานท้องถิ่นให้กลายเป็นงานระดับจังหวัดแล้วก็สู่งานระดับประเทศต่อไปในอนาคต มาร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับในการที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวบ้านเราในไม่ไกลมากนักนี้นะครับขอบคุณครับ